สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เพื่อนลุงป้าน้าอาทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะกลับไปดูคุณป้ากับลูกเขาที่อาศัยอยู่ข้างบนกันสองแม่ลูกนะ ว่ายังอยู่หรือเปล่า หรือว่าลงไปใช้ชีวิตในบ้านตามปกติแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าเขาเนี่ยลงไปหรือยัง เพราะว่าเมื่อวานผมได้ยินแว่วๆ ว่าเขาบอกว่า วันนี้เนี่ยเขาจะลงไปหมู่บ้านเพื่อไปหาลูกเขา เพราะเขาคิดถึงลูกแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับพี่ๆ เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองเดินขึ้นไปดู ถ้าเจอก็เจอ ถ้าไม่เจอก็ถือว่าป้าเขากลับไปแล้วก็ดีนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางขึ้นไปยังด้านบนกันครับ ไป ผมเดินมาเนี่ย มาได้สักพักแล้วนะ ก็มันก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ โห ยุงเนี่ยเยอะมาก ผมยังไปไม่ถึงไหนเลย ดูดิ กัดมือเต็มมือเลยอะ ไม่รู้ว่าคุณป้าเนี่ยกลับบ้านไปยัง ผมได้ยินเมื่อวานตอนผมเอาข้าวมาให้อะ เขาบอกว่าวันนี้เขาจะกลับแล้ว แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ เสียงอะไรวะ โอเคพี่ๆ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่า ไป ก็ตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะครับ ไม่รู้คุณป้าอยู่หรือเปล่า เงียบมาก ลงไปหาลูกเขาแล้วมั้ง อ้าว คุณป้านอน เหม็นเหมือนมีกลิ่นอะไรตายเลยอะ ป้าครับ กะเมิง เฮ้ย กะเมิง อุ้ย ยุงเยอะ กะเมิงครับ ยังไม่กลับเหรอครับ ถ่ายแดะ ถ่ายลืมมือเคว้นหน่อยเหรอเพื่อน สาวเวมีเชีย ฮะ สาวเวไอ เอามีหวังยังล่ะ เอามีเดี๋ยวนั่นแหละเพื่อน ถึงเลย ผมถามเขาว่ากินข้าวยัง เขาบอกกินแล้วนะครับ ผมถามว่ากินกับอะไร แกบอกว่ากินกับน้ำพริกเกลือนะครับ โอ้โห น่าสงสารมากเลยอะ เดี๋ยว เพื่อน ยังเคยอยู่ท้องบริเวณท้องยอนไทยอ่ะ ผมบอกแกว่าผมขอสำรวจดูบริเวณรอบๆ ที่แกอาศัยอยู่หน่อยว่ามีงูพิษหรือว่าสัตว์มีพิษไหมนะครับ โอเค เราจะลองเดินสำรวจดูนะ เนี่ย มีหนอนเขียวเนี่ย ต้องมีอะไรเน่าแน่ๆ เลยพี่ๆ เนี่ย ยายแก เฮ้ย รอยอะไรวะ ไก่ยวนแท้อ่ะ ไม่ใช่หรอก ผมได้กลิ่นไง ผมจะลองเดินหาต้นตอของกลิ่นดูนะครับ ว่าเป็นกลิ่นเน่าของอะไรนะ โห เหม็นมาก ไม่ได้กลิ่นอะไรเลย แต่โคตรเหม็น กลิ่นมาจากทางไหนวะ ที่ดัก ยายป้าเขาดักหากินสัตว์ป่าหรือเปล่า ยุงเยอะ ไม่เจออะไรเลยเหรอ บริเวณรอบนี้ไม่มี เดี๋ยวเราจะลองไปดูอีกฝั่งหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย นั่นแหละ ซื่อแหละ หน้าเก๋อ ฮะ
กะซี่
อ๋อ เขาบอกว่าเขาก็ได้กลิ่นเหมือนกัน ไม่รู้ตัวอะไรตาย หน้าเชีย
หน้าอื้อเก๋อ
ฮะ
หน้าอื้อเก๋อ
หน้าอื้อ เมย์อย่ามองคืออยู่เพียงเหนือ อยากจะหาดูว่าเป็นกลิ่นตัวอะไร อุ้ย ที่ดักอันนี้น่ากลัวมากเลยอะ โอ้โห เป็นสลิงเลย พี่ๆ โหย น่ากลัวเลยอะ เมื่อกี้ถ้าผมเดินไปเตะโดนนี่ผมโดนดีดเลยนะ นี่อีกอันหนึ่ง ได้กลิ่นมาจากแถวๆ เนี้ย กลิ่นตัวอะไรวะ โอ้โห อื้อหือ โคตรเหม็นเลย ตัวอะไรวะ ถุงอะไรวะพี่ๆ ถุงอะไรวะ เนี่ย กลิ่นมาจากในถุงนี้แน่เลย ศพอะไรอะ โคตรเหม็นอะ ดูดิ โคตรตรงนี้มีกับดักอีก เนี่ย แต่ตรงนี้ไม่รู้คือถุงอะไรไง โคตรเหม็นอะ กลิ่นคือไม่ไหวเลย ไม่รู้ถุงอะไรนะ เนี่ย โคตรเหม็น เหม็นไม่ไหว ออกก่อน เฮ้ย เฮ้ยครับ เฮ้ยครับ ไอ้นั้นถุงอะไรอ่ะ เหม็นมากเลย ตรงนู้นอ่ะ โอ้โห คือเหม็นมากอ่ะ ผมว่าน่าจะเป็นกลิ่นจากถุงนู้นอ่ะยาย ไม่รู้ตัวอะไรตาย มีคนเอามาทิ้งเหรอ ใช่ไหมครับ ถุงอะไรอะยาย คือเหม็นมาก มีชะบงนั่นแหละเพื่อน เพื่อน ชะบงนั่นแหละ ฮะ นั่นแหละ เขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้ เฮ้ย เป็นไปได้ไงอ่ะ คือถุงอะไรวะเหม็นมากเลย ชะบงนั่นน่ะ เออ เกือบไว้พี่ เออ เมื่อกี้ผมเข้าใกล้ โห คือปวดหัวเลย กลิ่นขึ้นสมองเลยอะ อายุเพื่อน โอท้องอยู่เหรอ โห อยู่ได้ไงวะ เหม็นมากเลยนะยาย โคตรเหม็นเลยอะ เนี่ย โอ้ เดี๋ยวแกอยู่อ่ะเพื่อน ยายลองมาดูดิ ชะบงนั่นแหละเสียไอ้เนี่ย หน้าอื้อเก๋อ ท้องโยเพื่อน เหมือนยายจะออกมาดูหรือเปล่า โอ้ ทางนอนนะเพื่อน ลู่ ท้องลู่เพื่อน ลู่นะ หน้าอื้อเก๋อ ลี่อยู่ป่ะ หน้าอื้อเก๋อ อื้อหือ ลูกพี่เยอะเลยเพื่อน เหมือนวิบากจะขึ้นเขาด้วยนะ โอ้ ทางนอนนะเพื่อน เนาะ หน้าอื้อเก๋อ เออ ทางนอน เนาะ เดี๋ยวเชียร์ เกใจเลยเพื่อน หน้าอื้อเก๋อ หน้าอื้อเก๋อนะ ไม่รู้เป็นถุงอะไรตรงนั้นอ่ะ ยายเดินกลับละ ยายก็ไม่รู้เป็นถุงอะไร หน้าอื้อเก๋อนะเพื่อนนะ ถ่ายเมื่อย ฮะ ยายเข้าไปนอนละ ตรงนั้นอ่ะ ไม่รู้ถุงอะไร ยุงก็กัดผม ผมถือกล้องไม่นิ่งเลย ดูดิ โอ้โห ตัวอะไรวะพี่ๆ คือเป็นห่วงยายนะ เนอะ ท้องเยอะ เออ น่ะเปิดไว้อ่ะ เพื่อนเอ้ย หน้าอื้อเก๋อมาคุณอ่ะ หน้าอื้อมามัวทุยเซ่ยเหรอ เนื้อหน้าหาย ฮะ หน้าอื้อก็เว้ย เออ แต่คุยอย่ามองถ้าชิงเพี้ยนเนอะ จะใจจองอ่ะ เดี๋ยวผมจะเก็บไม้ไผ่เข้าที่เข้าทางให้ยายแกสักหน่อย แบบเดินจะได้สะดวกสบาย ไม่ให้เกะกะขวางทางเดินแกนะ โอเค เออ ยอมท่าชิมเพื่อนหน่อยเหรอ หน้าเกอเว้ย ฮะ เออ ยายบอกว่าขอบคุณมาก หน้าเออกูไว้เพื่อน เออ บ้า โคตรเหม็น ถ้าโอเควะนะ เดี๋ยวยายกลับไปอยู่กับผมก็ได้นะ ถ้ากลัวอะไรนะครับ กาเชียเพ่ย จะจงเออ มาไอ้เบ้อเนอะ เนอะโอ้ท้องอยู่จะจงไอ้ไอ้
ไอ้พี่แล้ว
ฮะ
ไอ้พี่แล้ว
เดี๋ยวจะลองปีนขึ้นไปดู เผื่อมองเห็น เออ น่ะ ถุงอยู่ตรงนั้นเลยอะ โคตรเหม็นเลยประเด็น เหม็นจริง คือเหม็นมากพี่ๆ FC ผมไม่เคยได้กลิ่นอะไรเหม็นขนาดเนี้ย นี่ก็คือวิวข้างบนนะครับ ก็ล้อมรอบเนี่ยจะมีแต่กับดักทั้งนั้นเลยอะ ไม่รู้ใครเป็นคนดักไว้ นู่นก็กับดักอะมั้งผมว่า น่ะ ตรงนั้นอะ เจอไหม ไม้นั่นอะ กับดักเยอะมากเลยอะ เฮ้ย โอ้โห กลิ่น น่ะ เออ ก็เว้ย เดี๋ยวคุยจะถามให้เหรอ เดี๋ยวอายุยายกินข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ยายกินข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวกูคูกะโกอย่ามาเพี้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอากับข้าวมาให้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอากับข้าวกับปลามาให้ยายกินนะ อันนี้ยายรับประทานอาหารเสร็จละ เมเชียเพ่ย น้องมีหวังยาวนะ เออ เออ เดี๋ยวกูคูนะ อย่าไปแย่งขึ้นเนอะ เมื่อกี้ พี่อองกับคุณกับข้าว เออ เออ ชาวบ้านนะ ท่านโอเคปะนะ เนลี โอลูกใหญ่ๆ อะ พอหน้าเกิดไว้ เหม็นมากพี่ๆ ผมบอกยายว่าถ้าอยู่ไม่ไหวนะ ให้ลงไปอยู่บ้านก่อนนะ กาอย่าเพ่ย ชาวบ้านเนาะ หน้าเออเกิดไว้ มา เดี๋ยวจะลองเดินขึ้นไปดูข้างบนนี้ มีอีกไหม ถุงปริศนาเนี่ย โอ้ย ปลูกตะไคร้ด้วย ยายปลูกตะไคร้ด้วย ดูดิ ทางเดินสัตว์ป่าใหญ่หรือเปล่า ข้างบนเนี่ยไม่มีกลิ่นละ มีกลิ่นแต่บริเวณตรงถุงนั้นเลย เหม็นมาก ไม่รู้ว่าคือตัวอะไร ใส่ในถุงปุ๋ยอย่างดีเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไงก็ต้องขอลายายละ โอเคเพื่อน เดี๋ยวผมขอกลับก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเอากับข้าวมาให้เด้อ เดี๋ยวจะเอาหมูทอดกับปลาทอด แล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำมาให้ กายาเพื่อน เนี่ย ยายว่างๆ ก็ไปนอนตรงที่พี่ตั๊กกับเพื่อนเบส พี่สอนทำกระต๊อบให้ก็ได้ ไม่ต้องนอนตรงนี้ก็ได้ กาเชีย เนี่ยโอมาท้องอยู่ เขาบอกเขาอยู่สนุกตรงนี้นะครับ โอ้ เนอะ จะจงไอ้อะ เนี่ยแล้วด้วยมีแหละ
มีชีโอเอ
จะเอา เต้คุยจะไทยเหรอ ดูแลตัวเองนะ โอเคพี่ๆ ผมยังไงผมต้องขอลาละนะ เดี๋ยวยายบอกก่อน เดี๋ยวยายก็จะก่อไฟแล้วนะครับ เพราะว่ายุงเยอะแล้วแกก็บอกว่าจะไออันนี้ด้วยไม่หนาวนะครับ โอเค เดี๋ยวไงผมขออนุญาตเดินทางกลับบ้านกันก่อนครับ ไป อย่าท้ายแล้วเพื่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอากับข้าวนะครับ มาให้ยายตอนเช้านะครับ แล้วก็ดูข้าวของที่จำเป็นนะครับ เอามาฝากยายนะครับ โอเค ไป กลิ่นเหม็นมาก เดี๋ยวยังไงเนี่ย เราไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้นะ ใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเนี่ย ให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปต่อๆ ไป และมีกำลังใจเนี่ย ในการเดินทางนะครับ ไปหาคนยากไร้นะครับ และไปให้ความช่วยเหลือแก่เขานะครับ ก็โอเคครับพี่ๆ เดี๋ยวไงผมขออนุญาตเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ